สวัสดีครับคุณผู้ชม เราจะมาแกะ ดูก้านเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะคุณผู้ชม มันไม่มีบูทนะครับ เราจะมาแกะดูโครงสร้างด้านในครับ เรามาแกะตรงนี้ยากมากครับ รู้สึกว่าแอบปิ้นแบบนี้เราไม่เคยแกะเลยนะครับ รู้สึกว่าปิ้นด้านในเขา จะเสียอยู่ข้างหนึ่งนะครับ ปิ้นนะครับ แกะออกยากครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าเรา ถ้าเราจะเปลี่ยนก้านตรงนี้เนี่ย สามารถมาซื้อก้าน รุ่นอื่นมาโมดิฟายจะได้หรือเปล่านะครับ ผมดูก้านแบบนี้มันคุณภาพดีนะครับ มันไม่มีบูทนะครับ ไม่มีบูทดำๆนะครับ บูทดำบูทแบบไหนคุณผู้ชมผมผมจะให้ดูนะครับ นี่คือบูทนะครับปกติบูทมันอยู่ด้านในนะครับนี่ด้านในข้างนี้นะครับ แต่เจ้านี้มันไม่มีครับ มันไม่มีข้อดีของเขาก็เวลาเอาไปตัดใส่กิ่งไม้นี่ บูทเขาจะไม่หักเพราะเขาไม่มีบูทใช่ไหมครับเนี่ย บูทเขาสร้างมานิดเดียวนะครับเนี่ยถ้าหักก็หักเจ้าตัวนี้นะครับหักหักตรงรูเนี่ยครับดูครับดูพื้นที่ครับนิดเดียวครับ ถ้าไปกระแทกใบมีดไปกระแทกกับ กิ่งไม้เท่าหัวแม่มือเนี่ยครับ ดีบดีเจ้านี้เจ้านี้หักเลยข้างในเนี่ย <laughs> นี่คือความความไม่ดีสำหรับเครื่องตัดหญ้าที่มีบูทนะครับ แต่เจ้านี้ดีครับเขาไม่มีบูทนะครับแต่เราจะแกะว่าจะ ซื้อก้านถ้าก้านเขาหักเนี่ยเราจะ ซื้อก้านรุ่นอื่นมาใส่ได้ไหมมาโมดิฟายได้ไหมเท่านั้นเองครับ เราจะมาแกะดูโครงสร้างด้านในดูครับ เดี๋ยวผมแกะได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่ครับเพราะมันยังไงผู้ชมก็มองไม่เห็นเราเราใช้ เราใช้ครีมตัวนี้ทางก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราหาวิธีก่อนนะครับ เราจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับแต่ดูดูดูแล้วตัวนี้มันจะเหมือนจะออกง่ายนะคุณผู้ชมนะ เอาเรื่องมากันคุณผู้ชม ครีมคีบแล้วหลุดหลุดหลุดนะครับ นี่ โอ้คุณผู้ชม คีบหลุดคีบหลุดนะนี่ นี่ เออแปลกดีนะ คุณผู้ชม เอาเรื่องเอาเรื่องงานนี้นะ คิดว่าง่ายไม่ง่ายใช่แล้วนะครับ อ่ะต้องคีบมาตรงๆครับไม่งั้น ออกไม่ได้ อ่ะออกไปนี้นะ อ้าวคุณผู้ชม นี่เขาเป็นปอกแบบนี้นะผู้ชมนี่ ผมดูกันนะเป็นปอกอะไรเอ่ย อ่า เป็นปอกพลาสติกครับ อ่าเป็นปอกพลาสติกเป็นบูทพลาสติกเหมือนกันแต่ว่าโอกาสหักไม่มีครับ ไม่ได้หักง่ายหรอกครับแบบนี้นะครับมันไม่ได้หักง่าย ปอกพลาสติก อ๋อถ้าเราซื้อก้านมามันก็โมดิฟายไม่ได้อยู่ดีครับต้องซื้อก้านรุ่นนี้นะ เพราะเราจะไม่มีเราจะไม่ไม่มีปอกตัวนี้นะบูทตัวนี้นะไอ้บูทพลาสติก เขาใส่ไปขันแน่นเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย แน่นกึ๊บเลยนะครับคุณผู้ชม เจ้าตัวนี้ผมเห็นมีขายนะฮะรุ่นนี้ไอ้ ถ้วยคาร์ดอย่างนี้มีขายครับ เออข้างในก็มีปิ้นโอ้โหคุณผู้ชม ปิ้นยึด ผมมาเช็คดูเออครั้งนี้ก็ ครั้งนี้ก็ไม่รูดนะครับ อืมไม่รูดไม่รูด ใช้ได้ครับ แต่ ลูกปืนข้างในไม่สามารถที่จะใส่น้ำมันได้นะครับมันเป็นลูกปืน พิเศษนะถ้าเสียก็เสียเลยนะครับเสียถ้าเสียก็เปลี่ยน ถ้าเสียเนี่ยซื้อทั้งหมดมาเปลี่ยนจะดีกว่าครับถ้าเปลี่ยนแค่ลูกปืนก็ลูกปืนก็แพงเหมือนกันนะครับผู้ชม เออ เอาว่ากันไป ตกลงก็ ใส่บูทมาโมดิฟายก็ไม่ได้คุณผู้ชม ไอ้ตัวนี้มันมีไม่มีไม่มีขายหรอกถ้าถ้าชำรุดก็หมายถึง ถ้าตรงนี้มันหักมันจะหักตรงนี้คุณผู้ชมหักตรงนี้นะครับ หักแล้วหักตรงนี้เนี่ยเริ่มนี้มันเริ่มเริ่มค่อมนะครับหักตรงนี้นะครับ ถ้าซื้อได้ทั้งชุดก็ดีนะครับทั้งทั้งแกนทั้งหมดมันถ้าหักตรงนี้ซื้อแกนทั้งหมดดีกว่านะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงครับ ก็ประมาณไม่ ประมาณหกร้อยบาทหรือห้าร้อยบาทโดยประมาณนี้ครับ เราแกะแล้วแสดงว่าเจ้าบูทนี่ เจ้าโมดิฟายไม่ได้ซื้อทั้งก้านนะครับคุณผู้ชมถ้าก้านตัวนี้หักนะครับ ถ้าลูกปืนแตกก็ ซื้อแค่เท่านี้มานะครับ ตัวนี้เขามีขายนะครับชุดนี้เขามีขายคุณผู้ชม มีขายใน Lazada ชุดนี้ซื้อชุดนี้มาก็ได้นะครับลูกปืนในแตกนะครับไม่ไม่ต้องเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เราก็จะได้เราจะได้ถ้วยคาร์ดมาใหม่เลยนะครับถ้วยคาร์ดมาใหม่ ได้ลูกปืน มันใส่ ไม่สามารถจะใส่น้ำมันได้นะคุณผู้ชมดูดูข้างในนะครับ ถ้าแตกแล้วก็แตกเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ ดูข้างในไม่สามารถหยอดได้นะครับ เป็นว่า แกะดูข้างในโครงสร้างแล้วนะครับ เราประกอบกับข้อเหมือนเดิมจะจะง่ายไหม <laughs> แต่ดูแล้วมันมันไม่รูดหรอกครับนี่นะ แข็งอยู่ใช้ได้อยู่ ที่แรกผมคิดว่าตัวนี้มันจะรูดนะครับเนี่ย เขาเรียกเพาเนาะเขาเรียกเพา นี่ก็เริ่มเพาก็เริ่มค่อมแล้วครับดูผู้ชมเริ่มละเริ่มค่อมแล้ว มีบูทครับมีบูท บูทประดิษฐ์ตัวนี้นะครับ ซื้อทั้งก้านนะซ่อมไม่ได้ตัวนี้นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าซ่อมไม่ได้ถ้าซื้อก็ซื้อทั้งก้าน ประกอบเข้ามาเดินเราเราเห็นแล้วนะคุณผู้ชมปกติเราไม่ค่อยจะได้เห็นเท่าไหร่นะครับ อ่ะไปใส่ใส่ง่ายคุณผู้ชม เวลาถอดถอดยากนะฮะ ถอดยากใส่ง่าย ง่ายดีครับ เราแกะดูข้างในกันหมดแล้วครับ ตกลงก็ถ้าก้านหักก็ซื้อทั้งก้านเลยนะครับ ทั้งก้านก็จะได้ทั้งชุดนี้นะครับ แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาครับแต่ตัวนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้ไม่ได้แฮนด์ไม่ได้แต่ได้ตัวนี้มานะครับตัวจับแฮนด์มาทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมหา search หา search มาทาง Lazada แล้วครับ ก้านแบบนี้ผมหายังไม่เจอครับยังหาไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องไปซื้อที่รุ่นมี มีบูท มีมีอีกรุ่นหนึ่ง มีแต่ตัวนี้มันใส่สวมกันได้นะหน้าแป้นมันสวมกันได้นะ หน้าแป้นเครื่องอย่างนี้นะครับมันใส่กันได้ครับ แต่เราจะได้ ได้ก้าน แบบนี้ไม่มา ได้จะได้ก้านแบบนี้ไม่มีนะ <laughs> แต่ก็ต้องทำใจนะถ้าไม่มีจริงๆนะ <laughs> ก็ต้องไม่มีก็ต้องซื้อใช้แหละครับ แต่แต่ว่าน่ารำคาญเขาเขาหักง่ายเท่านั้นเองนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะลอง search ดูอีกครั้งนะครับว่าจะมีขายไหมหน้าตาแบบนี้นะครับทั้ง ทั้งรุ่นเลยนะครับ ใจผมอยากได้ทั้งรุ่นเลยครับทั้งหมดเลยนะครับ คุณผู้ชม ถ้าอยากเราได้ถ้วยนี้มาก็ไม่มีความหมายครับเพราะเราไม่มีแกน แกนจะแกนที่ซื้อมามา modify ไม่ได้ครับผมดูแล้วดู modify ไม่ได้เลย เป็นว่าก็ มาหาความรู้ร่วมกันครับคลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมที่รักไปก่อนครับ